วันนี้เราอยู่กับ Infinix Smart 10 นะครับ มือถือราคาแค่ 2,000 บาทนะครับ ได้อะไรบ้าง ได้หน้าจอ 120Hz ลำโพงคู่สเตอริโอ 300%กันน้ำกันฝุ่น IP64 นะครับ รองรับแอปพลิเคชันเสริมต่างๆ ครบเลย จะเป็นเป๋าตังทางรัฐ ธนาคารออนไลน์ต่างๆ สามารถลงผ่าน Play Store ได้เลยนะครับ และแน่นอนว่ามีประกันศูนย์ไทย 1 ปีด้วยนะครับ จาก Infinix นั่นเองก็สามารถส่งซ่อมฟรีทั่วไทยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาแกะกล่องเลยว่าข้างในมีอะไรบ้าง
ในกล่องแถมอะไรบ้างแกะมาก็จะเจอกับตัวเครื่องแบบนี้เลยนะครับ ก็จะมีซองอีกชั้นหนึ่งในกล่องมีอุปกรณ์อื่นๆ อย่างสาย USB รวมถึงหัวชาร์จได้นะครับ ก็เป็นหัวชาร์จ 15 วัตต์ ส่วนเคสกับคู่มือการใช้งานก็จะมีให้โดยเคสเป็น hard case นะครับ ไม่ใช่ TPU รุ่นนี้มากับหน้าจอขนาด 6.7 นิ้วนะครับ ความละเอียด HD+ refresh rate อยู่ที่ 120 Hz นะครับ ดังนั้นการใช้งานต่างๆเขาเรียกว่า smooth ดีนะสำหรับใครที่อัปเกรดจากมือถือเก่าหรือมือถือปุ่มกดต่างๆเนี่ยเพราะว่าจะได้ experience การใช้งานที่ดีทีเดียวนะครับ แม้ว่าจะเป็นมือถือราคาถูกแค่ 2,000 บาทเท่านั้นนะครับ การ swipe นะครับความสว่างต่างๆ ถือว่าโอเคเลยก็เหมาะกับการใช้งานแอปพลิเคชันเสริมทั่วไปดูหนังฟังเพลงเล่นเกมได้โอเคนะครับ ตัวเครื่องบางเพียง 8.25 มิลนะครับ มีพอร์ตเชื่อมต่อครบทั้ง Type C หูฟัง 3.5 ลำโพงคู่ล่างบนมีครบเลยนะครับ และกันน้ำ IP64 ด้วย มีปุ่มสแกนลายนิ้วมือนะครับ ร่วมกับปุ่ม power นั่นเองนะ ฝาหลังสวยงามเรียบง่ายนะครับ มีให้เลือกหลายสีอยู่เหมือนกันนะครับ ผมเลือกเป็นสี silver มาเนาะสวยงามดีเหมือนกันนะครับ ความละเอียดกล้องอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซล เป็นกล้องธรรมดาครับ ไม่ได้หวือหวามาก รุ่นนี้มากับ Android 15 Go ครอบด้วย XOS เวอร์ชันล่าสุดนะครับ การใช้งานต่างๆผมว่าก็ลื่นไหลดีนะ คือ Infinix เนี่ยปรุง ROM ในรุ่นล่างๆมาค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ คือให้ experience การใช้งานที่ไม่แตกต่างจากรุ่นที่แพงกว่านะครับ ก็คือการเข้าแอป การสลับแอปต่างๆ ถือว่าทำได้อย่างรวดเร็วนะ แม้ว่าตัวนี้เนี่ยแรมจะไม่ได้เยอะนะครับ แรมให้มาแค่3กิกเองนะสเปคเนี่ยมากับชิป Unisoc T7250 นะครับ ก็เป็นตัว T615 เดิมนะครับ แรม3กิกเนี่ยให้แรมทิปมาสูงสุดที่ 3 นะครับ หลายคนก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยมันน้อยไปหรือเปล่า แต่ก็อย่าลืมว่ามือถือรุ่นนี้ราคาแค่ 2,000 บาทนะครับ ถ้าคุณมีงบเยอะกว่านี้ คุณก็ซื้อรุ่นที่ดีกว่านี้สิเนาะ ก็ว่ากันไปนะครับ ในเรื่องของการอัปเดตก็อาจจะไม่ได้หวือหวามากนะครับ น่าจะ support อย่างน้อยๆเนี่ยก็ 3 ปีเนาะ เป็นพวก security patch ต่างๆนะครับ เรื่องของการเชื่อมต่อก็รองรับ 4G นะครับ และเป็น 4G plus ก็คือเป็นการรวมสัญญาณหลายๆคลื่นนะครับ เป็น CA นะ ก็เป็น 4G plus ซึ่งก็จะเร็วขึ้นกว่าเดิม แล้วก็เป็นถาด triple slot ด้วย รองรับการเชื่อมต่อพื้นฐานครบนะครับ ปล่อย hotspot ได้ cast จอได้ แล้วก็มี Quick Share สำหรับส่งข้อมูลข้ามเครื่องระหว่าง Android ด้วยกันนะครับ แล้วก็มีในเรื่องของ security นะครับ ก็คือสามารถสแกนนิ้วได้ Face Unlock ได้นะครับ แต่จะไม่มีเรื่องของพวก Twin App ก็คือเป็นพวก Clone App เนี่ยจะไม่มีนะครับ พวก Special Feature ก็จะมีน้อยเหมือนกันนะอย่างไรก็ดีเรื่องของ Gesture ก็มีให้ใช้งานนะครับ อย่างตัวนี้ก็สามารถ ปิดเปิดหน้าจอด้วยการ tap ได้นี่แบบนี้เลยนะครับ ทั้งเปิดทั้งปิด หลายคนอาจจะติดเรื่อง gesture ตัวนี้ไปแล้วนะ ก็สามารถใช้งานได้บนรุ่นนี้ครับ มี Google Service ต่างๆ ครบครันนะครับ ใช้งาน Gemini ได้ด้วยนะครับ ก็คือโหลดมาเพิ่มมาแหละ แล้วก็มีพวก Utility ต่างๆ อย่าง Phone Master เนี่ยก็จะเป็นตัวที่เอาไว้จัดการพวกทรัพยากรเครื่อง Management ต่างๆ นะครับ ก็มีให้ใช้งานนะครับ ส่วนแอปที่ติดมากับตัวเครื่องเนี่ย อย่างพวกเกมอะไรอย่างเงี้ย ผมว่ามันน้อยกว่าปกตินะน้อยกว่าค่ายโออีกนะครับ เนี่ย แล้วก็สามารถลบออกได้นะครับ จิ้มค้างแล้วการ install ทิ้งได้นะครับ นี่ ดังนั้นการใช้งานต่างๆ ก็ไม่เป็นปัญหานะครับ เพราะแอปที่ติดเครื่องมาเนี่ย คุณสามารถเอาออกได้เลยนะ AnTuTu Test ได้ประมาณ 200,000 กลางๆ นะครับ ก็อยู่ในเกณฑ์ที่โอเคกับมือถือราคาประมาณนี้นะ ส่วน Storage นะครับ eMMC 5.1 ซึ่งสามารถเพิ่ม micro SD ได้อีก
Cosmic power! I stand above the rest.
โดยรุ่นนี้ให้แบตมา 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ ก็อาจจะไม่ได้เยอะมากนะ แต่ความอึดก็อยู่ในเกณฑ์ที่โอเคนะครับ ซึ่งปกติเนี่ย คนที่ซื้อมือถือราคาประมาณนี้ก็ไม่ได้ใช้อะไรเยอะอยู่แล้วครับ GPS ก็ต้องบอกว่าใช้งานพื้นฐานได้โอเคนะครับ แต่เอาไปวิ่งงานเนี่ยอาจจะไม่ไหวนะ เพราะการรับสัญญาณจะไม่ได้ดีมาก พอเป็นมือถือราคาถูกนะครับ กล้องอาจจะไม่ได้หวือหวามากนะ แต่เมนูต่างๆ ครบเลยโดยรุ่นนี้มากับกล้องหน้ากล้องหลังเหมือนกันเลยนะครับ8ล้านพิกเซลนะ สามารถทำ crop zoom ได้ซึ่งก็ไม่ควรจะ crop นะครับ เพราะไม่ใช่ 50 ล้านนะ มันแค่ 8 ล้านเองนะครับ วิดีโอเนี่ยถ่ายได้สูงสุดที่ 2K 30 เฟรมนะครับถือว่าดีเลยนะครับ แล้วก็มีโหมด Beauty มีโหมด Portrait นะครับ แล้วก็มีโหมดกลางคืนให้ใช้งานด้วย สรุปเลยกับ Infinix Smart 10 นะครับ จ่าย 2,000 ได้อะไรบ้างนะครับ อย่างแรกคือหน้าจอขนาดใหญ่ refresh rate 120 Hz นะครับ สว่างใช้งานง่าย ทัชสกรีนลื่นดีนะครับ บอดี้สวยงามบางเบานะครับ กันน้ำ IP64 พอร์ตเชื่อมต่อครบ Type C หูฟัง 3.5 ลำโพงคู่นะครับ เรียบง่ายใช้งานได้ดีทีเดียว กล้องหลักความละเอียด 8 ล้านพิกเซล พอใช้งานสำหรับทั่วไปนะครับ รองรับแอปพลิเคชันเสริมต่างๆ ครบครันลงผ่าน Play Store ได้หมดเลย จะเป็นธนาคารเป๋าตังทางรัฐอะไรต่างๆนะครับ ก็คือสามารถใช้งานได้ครบเลย เหมาะกับใครนะครับ Infinix Smart 10 เหมาะกับผู้ใช้งานที่หามือถือราคาถูกครับ ซื้อให้ลูกใช้ซื้อให้ คนสูงอายุใช้ก็โอเคนะครับ หรือใช้งานเป็นเครื่องสำรองนะครับ ก็คือได้ Android เวอร์ชันล่าสุดก็คือใช้งานธนาคารไปได้อีก อย่างน้อยๆเนี่ยผมว่า 2-3 ปีสบายๆนะครับ จนกว่าจะตายจากกันไปนะครับนะในราคาแค่ 2,000 กว่าบาท นี่คือมือถือที่คุ้มมากครับ สวัสดีครับ